เกิดเรื่องใหญ่แล้วมีการผลการทดสอบรถญี่ปุ่น 5 ยี่ห้อ ประธาน Toyota ออกมายอมรับขอโทษ วันนี้เป็นยังไงไปดูกัน สวัสดีครับผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับวันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของวงการยานยนต์ระดับโลกนะฮะวันนี้ต้องบอกว่ามีข่าวใหญ่นะครับต้องใช้คำว่าใหญ่ที่สุดในช่วงนี้อย่างแน่นอนนะครับก็คือกระทรวงคมนาคมของประเทศญี่ปุ่นนะฮะตรวจพบการโกงนะครับผลทดสอบของรถญี่ปุ่นถึง5ยี่ห้อโอ้โหต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับวันนี้จะค่อยไล่เรียงแต่ละประเด็นเลยแล้วกันนะครับว่าประเด็นเนี้ยกระทบกับประเทศไทยหรือเปล่านะครับ พามาเริ่มต้นดูจากเนื้อหาข่าวนี้นะครับสำนักข่าว NHK นะของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้มีรายงานข่าวนี้ไว้นะฮะถือว่าเป็นข่าวใหญ่ทางด้านของประเทศญี่ปุ่นเลยนะฮะก็คือกระทรวงคมนาคมของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้มีคำสั่งนะฮะให้ตรวจสอบว่ามีการอะไรแบบนี้ไหมนะฮะเพราะเนื่องด้วยกรณีของไดฮัตสุก่อนหน้านี้เขาได้มีการผลทดสอบเอาไว้นะครับทางด้านของกระทรวงคมนาคมก็เลยรื้อระบบเลยนะฮะไปตรวจสอบให้หมดเลยว่ามีใครที่ไปอะไรแบบนี้ไหมนะครับแล้วล่าสุดผลออกมานะครับในวันที่3มิถุนายนปี67เนี่ยกระทรวงคมนาคมของประเทศญี่ปุ่นได้มีการตรวจพบจริงๆนะครับว่ามีข้อมูลความปลอดภัยที่เป็นเท็จและบิดเบือนความเป็นจริงนะครับออกมาถึง5ยี่ห้อโอ้โหคุณพระนะฮะทันทีที่ทางด้านของกระทรวงคมนาคมญี่ปุ่นออกมาอย่างเงี้ยถือว่าเป็นข่าวใหญ่ทันทีของประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับแล้วมีผลกระทบขนาดไหนนะฮะกระทบขนาดว่าทางด้านของประธาน Toyota เนี่ยออกมาแถลงการนะครับและออกมาขอโทษเลยนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าข่าวนี้ใหญ่มากๆเลยนะฮะกันณ์ เรสซิ่งจะขออนุญาตแตกประเด็นไปเลยแล้วกันนะครับทางด้านของผู้ผลิตเนี่ย5ยี่ห้อนี้นะครับก็คือนะฮะเริ่มต้นจากที่ Toyota Motor Corporation นะฮะเป็นทางด้านของบริษัทที่1นะครับบริษัทที่2ก็คือ Mazda Motor Corporation บริษัทที่3คือ Yamaha Motor บริษัทที่4คือ Honda Motor บริษัทที่5คือ Suzuki Motor Corporation โอ้โหแต่ละยี่ห้อนี้ถือว่าเป็นบริษัทที่ใหญ่มากนะฮะและเป็นแบรนด์ที่ทุกท่านรู้จักกันดีอย่างแน่นอนนะครับทีนี้มาดูรายละเอียดข้อมูลนะฮะที่เขารายงานเอาไว้เลยนะครับว่าทางด้านของข้อมูลที่รายงานเป็นเท็จนี้นะฮะเป็นรายงานอะไรบ้างเริ่มต้นจากที่ Toyota นะฮะ Toyota เนี่ยมีรายงานอันเป็นเท็จก็คือว่า Toyota รายงานข้อมูลที่เป็นเท็จในการทดสอบการป้องกันคนเดินถนนในกรณีการเกิดการชนนะครับจำนวนถึง7รุ่น โอ้โห คุณพระนะฮะ7รุ่นเลยนะครับของ Toyota เนี่ยเดี๋ยวกันซิ่งจะไล่เรียงให้ฟังนะฮะว่า 7 รุ่นนั้นเป็นรุ่นไหนบ้างนะครับนี้มาดูยี่ห้อถัดมาก็คือ Mazda นะฮะ Mazda ก็มีรายงานข้อมูลอันเป็นเท็จเหมือนกันนะครับในการเขียนซอฟต์แวร์ควบคุมการทดสอบกำลังเครื่องจำนวน 5 รุ่นนะฮะโอ้โห Mazda ก็ถือว่าเยอะน่าดูนะฮะ5รุ่นเลยนะครับยี่ห้อถัดมาคือ Yamaha Yamaha เนี่ยมีรายงานข้อมูลอันเป็นเท็จในการทดสอบเสียงรบกวนภายใต้สภาวะที่ไม่เหมาะสม 3 รุ่นนะครับส่วน Honda เนี่ยโอ้ Honda เยอะมากเลยนะครับ Honda เนี่ยมีรายงานข้อมูลอันเป็นเท็จในการทดสอบเสียงในรถยนต์จำนวน 22 รุ่น โอ้ถือว่าเยอะมากเลยนะครับแต่นี้โอ้โหเดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงแล้วกันนะว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับส่วนยี่ห้อสุดท้ายคือ Suzuki นะฮะรายงานข้อมูลอันเป็นเท็จในการทดสอบเบรกในรถยนต์จำนวน 1 รุ่นนะครับแล้วก็ทางด้านของกระทรวงคมนาคมของญี่ปุ่นนะครับเขาออกคำสั่งเลยนะฮะจำนวน 3 บริษัทเนี่ยได้แก่ Toyota 3 รุ่น Mazda 2 รุ่น Yamaha 1 รุ่นนะครับให้หยุดการผลิตและส่งมอบรถทันทีเลยนะครับแต่ว่าเป็นการหยุดแบบชั่วคราวก่อนนะครับแล้วก็จะมีการตรวจสอบอะไรต่างๆนะฮะโอ้โหนี่ต้องบอกว่าถือว่าเป็นข่าวใหญ่แบบมากๆเลยนะฮะแล้วทันทีนะครับที่ทางด้านของกระทรวงคมนาคมออกมาอย่างนี้นะฮะข่าวนี้ตีไปแล้วทั่วโลกนะฮะทั่วโลกรับทราบแล้วนะครับทางด้านของประธานนะฮะของ Toyota เนี่ยก็คือคุณอากิโอโตโยดะนะครับเป็นประธานคณะกรรมการบริหารของ Toyota Motor Corporation เนี่ยได้ออกมาแถลงข่าวทันทีเลยนะฮะว่า 7 รุ่นนั้นนะครับว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับแล้วก็ทันทีนะครับที่ทางด้านของกระทรวงคมนาคมออกคำสั่งประมาณอย่างนี้มานะครับของคุณอากิโอโตโยดะนะฮะเป็นประธาน Toyota เนี่ยออกมาแถลงข่าวและโค้งคำนับทันทีเลยระหว่างการแถลงข่าวนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในจำนวนของผู้ผลิตรถยนต์4รายนี้นะครับต้องบอกว่าทางด้านของความรับผิดชอบทั้งหมดเนี่ยโอ้โหหนีจากตรงนี้ไม่ได้แน่นอนนะฮะทางด้านของท่านโทโยดะนะครับประธาน Toyota เนี่ยออกมายอมรับเลยนะครับว่าทางด้านของการผิดพลาดครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นการกระทำที่บ่อนทำลายความเชื่อถือนะฮะของผู้ใช้และเขย่ารากฐานของระบบการรับรองรถยนต์ระดับนานาชาตินะฮะโอ้โหนี่ต้องบอกว่าเป็นข่าวที่ใหญ่แบบมากๆเลยนะครับแล้วก็ถือว่าท่านก็เสียใจแน่นอนนะครับเพราะว่าเรื่องนี้จริงๆไม่ควรจะเกิดขึ้นนะฮะทางด้านของรถยนต์นะครับ พอดูจำนวนของ 7 รุ่นนะครับของ Toyota นะฮะขออนุญาตย้อนความกลับไปเลยแล้วกันนะครับพบว่านะฮะมีความผิดปกติย้อนหลังไปนะครับจนถึงปี 2014 ที่ผ่านมานู้นโอ้โหหลายปีเกือบ 10 ปีเข้าไปแล้วนะฮะ Toyota เนี่ยได้ส่งมอบรถทั้งสิ้น 7 รุ่นดังกล่าวนะครับข้อมูลเนี่ยเดี๋ยวจะพามาจำแนกแจกแจงในวันหลังนะครับแต่เขาคิดว่านะฮะปริมาณเนี่ยอยู่ที่ราวๆนะครับ 1.7 ล้านคันโอ้โหคุณพระนะฮะถือว่าเยอะมากนะครับ 1.7 ล้านคัน ซึ่งบางรุ่นเนี่ยอาจจะแบบยกเลิกการขายไปแล้วนะฮะคือแบบอาจจะไม่ได้ทำตลาดและอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ก็ยังมีบางรุ่นนะครับที่ยังมีการผลิตและทดสอบอยู่นะครับแต่ว่าเบื้องต้นนะฮะขออนุญาตเล่าแบบนี้ส่วนใหญ่นะฮะเป็นรุ่นที่อาจจะอยู่ในญี่ปุ่นซะส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าข่าวที่จะอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับที่อยู่ในประเทศไทยบ้างนะครับอันนี้หนังสือพิมพ์ทางด้านของนิเคอิก็ได้มีเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยเป็นส่วนสำคัญนะฮะในด้านของภาคการผลิตญี่ปุ่นนะครับซึ่งคิดเป็นปริมาณ 20% ของการจัดส่งตามมูลค่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะ Toyota เนี่ยกลายเป็นบริษัทที่ญี่ปุ่นนะฮะแห่งแรกเลยนะที่ทำกำไรมากที่สุดนะฮะสูงสุดจนถึง5ล้านล้านเยนนะครับต้องบอกว่าข่าวนี้ทันทีที่ออกมาอย่างนี้นะครับสะเทือนวงการยานยนต์ระดับโลกเลยนะครับแต่นี้ขอย้ำอีกสักรอบนึงนะครับว่ารุ่นต่างๆนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นรุ่นที่ผลิตในประเทศญี่ปุ่นซะส่วนใหญ่เลยนะฮะแต่เดี๋ยวถ้าเกี่ยวอะไรกับประเทศไทยมีรุ่นไหนที่คาบเกี่ยวกับไทยนะฮะเดี๋ยวกันเลซิ่งจะขออนุญาตนะครับเอามาไล่เรียงอีกสักครั้งหนึ่งนะครับแต่นี่ล่าสุดนะข่าวคราวเป็นประมาณนี้นะฮะ สำหรับนี้ก็เป็นข่าวคราวนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการส่งผลทดสอบเป็นเท็จนะฮะของด้านของแบรนด์รถญี่ปุ่นทั้ง5ยี่ห้อนะครับเดี๋ยวข่าวนี้สถานการณ์เป็นยังไงในอนาคตนะฮะเดี๋ยวกันซิ่งจะค่อยๆไล่เรียงแต่ละประเด็นในอนาคตถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ รถจ๋าสินเชื่อรถออนไลน์รับรีไฟแนนซ์รถยนต์รับจำนำทะเบียนรถปิดหนี้ที่เก่าให้ฟรีแถมบัตรกดเงินสดสมัครสินเชื่อออนไลน์ได้แล้วรถจ๋า .com